จะมีมุมถ่ายรูปนะจ๊ะมีชุดให้เช่าด้วย ชั่วโมงหนึ่ง199ชุดอิมิโนโอโมนี มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะโอ้โหกลิ่นอาหารหอมมาก
ที่ไป เข้าไปตรง ได้เงินนะ
ได้อยู่
ได้ยังไง
ถ้ามันถึง100 เหรียญอ่ะได้ ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย ตอนนี้ได้80 กว่าเหรียญละ นี่ไงเขาก็มี น้ำด้วยนะคะนักเรียน ค่าเข้าคนละ50นะคะทุกคน แล้วก็ตั๋วค่าเข้าแล้วก็มีลด ราคา ด้วยอุ้ยนี่ไงมีฉากถ่ายรูปมีดอกไม้อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนสวยงาม มีนั่งข้างนอกมีเก้าอี้ สนามหญ้า เรามาวันธรรมดาก็เลยไม่มีคนหรือเปล่า สวยงาม โอ้มีม้าหมุนด้วย50 บาทเด้
ก็50เหรอ
<laughs> บัตรม้าหมุน สวยงาม บรรยากาศทะเลบ่ตรงอ่ะ ไหนนี่ทางเดินลง เอามุมไหนถ่าย อู้สวยดี อุ้ยตรงนี้ก็สวยนี่